ทีนี้มาดูวิธีการเอาข้อสอบ ไปใส่ในห้องเรียน spatial ประจำบทเรา นะ ข้อสอบเราจะอยู่นี้ที่ Drive ครับไปที่อีเมลเราก่อนเปิดแท็บใหม่ นะเป็นอีเมลเราใช่ไหมด้านขวาอีเมลเราใช่ไหมครับไปที่9จุดครับ
ค่ะ
หาคำว่า Drive Google Drive มันจะมีข้อสอบเรานะครับ ข้อสอบเราเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวนี้ แบบทดสอบตอนนี้ครูจะให้สมมติว่าทำเสร็จแล้ว15ข้อนะ เอาข้อสอบจาก เหมือนกันกับเกมเศรษฐีอ่ะ อันไหนครับตัวไหนนี่เหรอตัวนี้นะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้เราไป rename ครับ rename คลิกขวา เปลี่ยนชื่อ เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนเนี่ยแบบทดสอบก่อนเรียนบทที่2พิมพ์ว่าก่อนเรียนเข้าไป แบบทดสอบ ก่อนเรียน บทที่2โอเคตกลง นะครับ จะมีทดสอบก่อนเรียนแล้วนะอันนี้ครบ15ข้อแล้วนะ โอเคนะโอเค
ค่ะ
ตอนนี้เราจะทำสำเนาครับอ๋อเดี๋ยว เราไปแก้ข้างในก่อนเดี๋ยวไปคลิกเข้าไป เดี๋ยวนะ ตรงนี้ยังไม่ได้แก้แบบทดสอบการเรียน แบบทดสอบการเรียน โอเค มันจะทำการเลื่อนเมาส์มาทางบนมาทำการเซฟอัตโนมัติไปที่ไดร์โอเคเรากลับไปที่ไดร์เหมือนเดิมครับ อันนี้ปิดไปเลยก็ได้ นะ กลับไปที่ไดร์จะมีทดสอบก่อนเรียนใช่ไหมแต่นี้เราจะทำแบบทดสอบหลังเรียน
ค่ะ
คลิกขวาครับทำสำเนา ทำสำเนา มันกำลังสร้างสำเนาอยู่ เลื่อนเมาส์มาโอเค ตัวนี้เราเปลี่ยนชื่อครับตัวที่2เปลี่ยนชื่อ เป็นแบบทดสอบหลังเรียน
แบบทดสอบ
หลังเปลี่ยนก่อนเป็นหลัง แต่ข้อแนะนำให้ทำข้อสอบให้ครบก่อนนะ15ข้อ
ค่ะ
แล้วเข้าไปเปลี่ยนชื่อด้านในครับไปเปลี่ยนหัวเรื่องที่อยู่ด้านในดับที่เข้าไป ชื่อไฟล์เปลี่ยนแล้วแล้วไปเปลี่ยน ให้มันตรงกับชื่อไฟล์ ด้านมุมบนด้านซ้ายเป็นชื่อไฟล์ด้านนี้เป็น หัวเรื่องโอเค มันก็บันทึกอัตโนมัติ จากนั้น เราเอาข้อสอบแบบทดสอบก่อนเรียนครับนี้เราปิด ไปเปิดแบบทดสอบ วิธีการเอาลิงก์ข้อสอบก่อนเรียน ไปใส่ใน spatial double click ปึ๊บส่งครับ
ส่ง
ไปที่รูปโซ่แล้วก็ทำเป็น URL สั้นๆ Copy ครับ เราก็ไปใส่ใน spatial ครับเปิดลิงก์ spatial คลิกที่ว่าง บวกทำเหมือนเดิมเลย create ปอดท่า create from link เอาลิงก์วางข้างล่าง ข้างบนเราไป copy ชื่อแบบทดสอบมา ปึ๊บ create เราจะได้แบบทดสอบก่อนเรียนอย่างนี้ลองคลิกไปดูไปไหมปึ๊บ yes let's go ก็จะไปทดสอบก่อนเรียนเราแบบทดสอบหลังเรียนทำเหมือนกัน
ค่ะ
โอเคนะ อันนี้คือวิธีการ ใส่แบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนในห้องเรียน spatial โอเคเดี๋ยว